อ่ะเพชรพัทยาเป็นไงบ้างน้องชายวันนี้ ไปโดนอะไรไปโดนอะไรวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันวูบเดียว
ไม่รู้กันวูบเดียวเลย
ครับ
คือจริง ๆ แล้วเราวางแผนวางเกมจากค่ายมายังไงน้องชายวันนี้
ก็เตะขาต่อยหมัด
เตะขาเลยหมัดอะนะแต่มามาพลาดโดนซะก่อน
ครับ
เสียดายไหม
เสร็จ
เป็นไงกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
นะ
ฟอร์มการช่องของเราช่วงหลัง
เพิ่งแพ้
เพิ่งแพ้สะดุดไฟต์นี้เนาะเสียดายกับฟอร์มเนาะ
ครับ
เป็นไงเป็นไปได้อยากอยากจะแก้มือไหมเนาะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่เหรอ อืมใหญ่ไปอะเนาะ
สูงไม่ใหญ่ครับสูง
สูงด้วย สูงต่อยากอะเนาะ
อยากหาตัวเท่ากันมาเลย
อืมถ้าตัวเท่ากันนี้ได้หมด
ครับ
อ่าน้ำหนักเก่งๆของเราเท่าไหร่น้องชาย
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้านะตัวเท่าๆกันนี่ก็เจอได้หมดเลยอ่ะเป็นไง วันนี้เราอยากขอโทษใครบ้างครับ วันนี้ทำให้สำเร็จ
ก็ขอโทษ FC ทุกคนขอโทษทุกๆกำลังใจครับ ผมทำเต็มที่ครับ ผมพลาดครับ
อ่ะก็พักผ่อนก่อนนะนะ ก็ถือว่ายังมึนๆอยู่อ่ะให้น้องพักผ่อนก็เป็นกำลัง
จำได้ไหม
ห้าไฟครับ
ห้าไฟต์ช่องเจ็ดสีกี่ไฟต์
สามครับ
สามไฟต์ที่นี่ไฟต์แล้วอีกไฟต์ที่ไหน
ลุมพินีครับ
ลุมพินีโหต้องบอกว่าสดเหลือเกิน มันเมื่อเช้าเนี่ยเราเนี่ย ก็ถือว่าลดน้ำหนักพอสมควรเหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะมากคู่ชกเราลดเยอะ คิดว่าวันนี้นี่เรามองเขามองว่าเราในต้นๆน่ะจะต้องระวังหมัดเขาแต่ตอนนี้เราชิงปักศอกไปเลยเมื่อกี้ศอกไหน
ซ้อมมาแบบนี้ซ้อมซ้อมดัก
ซ้อมมาเลยนะซ้อมมาศอกขวานะ
ซ้ายแบบ
พูดง่ายๆว่าสองนี่วางแผนวางเกมมาจาก
ตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจดักครับดัก
ค่ายเลย
คือดักลูกที่เขาจะมามาใส่เรานี่แหละเขาหมัดหนัก
ใช่
อืม แต่ว่าเช้านี่เขาก็อาจจะลดเยอะไปหน่อย คิดว่าห้าไฟต์รวดเนี่ย น้ำหนักไหนที่เรามองว่าดีสุดแล้วตอนนี้
ร้อยยี่สิบ
วันนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดนี่ยังดูยังลดน้ำหนักเยอะนะ
ใช่
ถ้าร้อยยี่สิบอาวุธจะหนักขึ้น เป็นไม่ได้ขอร้อยยี่สิบ
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบ
เฮ้ย ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบอ่ะนะอืมก็ประมาณเนี้ยวันนี้ร้อยสิบแปดดูว่าตอนเช้าเรายังยังลดเหนื่อยนิดนิดนึงก็ถือว่าจบเกมเร็วเลยนี้อยากขอบคุณกันบ้างน้อง
ขอบคุณทุกคนแย่งแรงใจครับฝากติดตามต่อไปด้วยครับ
อืม
ขอบคุณสดก็ขอบคุณพี่ใหม่ขอบคุณพี่เมย์ที่ให้โอกาส
ต้องบอกว่าสดมากมากห้าไฟต์รวดเจ็ดสีนี่สามไฟต์แล้วก็อยู่ในบัญชีแล้วแหละถ้าทำได้อีกสี่ไฟต์ที่ช่องเจ็ดนี่ก็ลุ้นเสื้อสามารถ
ครับ
อ่ะวันนี้ฝากแฟนคลับเลยน้องชื่อเราเริ่มติดตลาดแล้วตอนนี้
ฝากติดตามด้วยครับ จะทำผลงานแบบนี้ตลอดไปครับ
อืมคิดว่า
ในในในส่วนในส่วนของเป้าหมายในการชกมวยของเรานี่วางแผนวางชีวิตไว้ยังไงบ้างน้องชาย
ก็ขอแชมป์เส้นนะขอ
ก็ขอแชมป์เวทีมวยมาตรฐานสัก
รุ่นไหน
เวทีไหนก็ได้
หนึ่งเส้นนะ
รุ่นไหนก็ได้นะเออรักเส้นหนึ่งมีมาตรฐานนะ เคยเป็นแชมป์อะไรบ้าง
ไม่เคยเลย
ภาคตะวันออกเลยยังไม่เคย
เคยเป็น
เคยเป็นนะตะวันออกนะ ขอแชมป์มาตรฐานรักเส้นนะอ่ะถือว่าชื่อนี้เริ่มมาแล้วเก้าล้านสจแดงระยอง
ครับ
อ้าวสุดท้ายฝากทั่วประเทศเลย ไฟต์ต่อไป เจอใครยังไม่รู้แหละฝากไปก่อน น้ำหนักที่เราคิดว่าจะดีที่สุดตอนนี้ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบนะ
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบ
อ่ะฝากช่วยเชียร์ผมหน่อยฝากเลย
ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ต่อไปด้วยครับผม
อืมนี่แหละครับเสียงของเก้าล้านครับโอเคครับน้องขอบคุณครับ
ครับ